สวัสดีนะครับ สัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงอีกแล้ว เกมมิ่งแม่วันนี้กลับมานะครับในเกมเดิม Pet Story เกมนี้ part แรกเคยอัดไปแล้วนะครับ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วกระแสตอบรับดีมากๆ นี่คลิปนี้ 21 นาที กูตัดต่อจนเมื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครคนไหนที่ยังไม่เคยดู part แรกไปดู part แรกก่อน ย้อนรอยเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ดูไปแล้ว แล้วก็ลืมไปแล้ว เราเป็นสัตว์เลี้ยงครับผมที่อยู่ใน Adoption Center นะ แต่แล้วครับผมก็มีคุณยายแก่ใกล้ตายมารับเราไปเลี้ยงนะครับ แล้วใน part แรกเนี่ยมันก็เกิดเรื่องวุ่นๆมากมายใช่ไหมไม่ว่าเราจะหลงทางกลางเมืองใหญ่แล้วก็โดนคนอื่นลุมยำนะครับ แต่สุดท้ายนั้นเราก็ผ่านมาได้ คุณผู้ชมอาจจะถามนี่มึงย่อภาษาอะไรวะ ช่างมันเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องมันประมาณนี้ หลังจากนั้นไม่กี่วันเขาครับผมอัปเดตใหม่เว้ย เพิ่มฉากจบใหม่ Christmas Ending Jingle Bell Jingle Bell Oh my god guys ดูนี่ Sir Puffer นี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมาก รับไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องเติมเว้ย ดูนี่ฉันปลดล็อกเซอร์พัฟเฟอร์มาแล้ว ผมไม่ได้เติมเลยแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชม ผมนั้นโคตรเทพ เฮ้ย ทำไมไม่เป็นเซอร์พัฟเฟอร์ เย้เซอร์พัฟเฟอร์ โอ้ควันออก ผมเกลียดเสียงนะครับของไอ้นกอีกาตัวนั้น แล้วผมอยากจะบีบคอนกตัวนั้นจริงๆ ผมพูดจริง พอเริ่มเกมมานี่มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยใช่ไหมโอริโอ น่ารักมากคุณผู้ชม ส่วนเนื้อเรื่องนี่น่าจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะว่าคาเนล่าครับผมพูดคำเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ที่เรานั้นเคยมาเล่นครั้งก่อน กินอาหารกินอาหารนี่เจอสไลเซอร์ฮ่าฮ่า noob ฮ่าฮ่าผมนะครับเยาะเย้ยเขาทุกครั้งที่ผมเจอหน้าเว้ยเพราะว่าผมเกลียดเขาแต่ไม่เป็นไรครับผมในฉากจบตอนแรกคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนสุดท้าย วิเสียงแบบ น่ารักมากคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังเสียงมันนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังเสียงแมวตัวนี้ ไม่ใช่เสียงนี้ แมวบอกตรงครับผมแมวบ้านกูไม่ได้ร้องแบบนี้ <laughs> นี่แกเป็นแมวประเภทอะไรฮะเจ้าแมวปีศาจแก โอ้โหทำไมซูซี่ตาย What the heck ซูซี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อย่าเพิ่งเป็นลม รับแขกก่อน โอเค สวัสดีคุณยาย อยากจะรับผมไปเลี้ยงหรือเปล่าผมน่ารักนะ รู้สึกว่าเราจะต้องเลือกทางเลือกใช่ไหม ถ้าเกิดเราอยู่ตรงหลังรถเนี่ยครับ เนี่ยมันมีเพื่อนๆพิมพ์มาแล้ว Guys let's go to the store ฉากจบใหม่เว้ย I love ฉากจบใหม่ได้เวลาไปบ้าน What the heck ไม่ไปบ้านดิ ไปฉากจบใหม่ โอ้ฉันลืมไปเลย นี่ฉันจะต้องไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่แล้วคุณยายคุณยายไปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน ใช่แล้ว Christmas ending เฮ้ๆพวกเรามาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะ เยี่ยม อันนี้ฉากจบใหม่ สัตว์เลี้ยงน่าจะสามารถเข้าไปได้ Oh my god Oh no พวกเขา low on stock อย่างนั้นเหรอ มีของน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆ ก็น่าจะมีของที่พอสำหรับในเดือนนี้ ยินดีต้อนรับสู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ จริงๆ หมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงมันไม่ควรที่จะเข้ามาในซุปเปอร์มาร์เก็ตได้หรือเปล่า ใช่ไหม หวังว่านายนั้นจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูฉลาดเหมือนหน้าตานะ เราจะต้องมาช่วยคุณยายนะครับในการเลือกของเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณยายครับผมจะไปเอาผักแล้วก็ผลไม้นะครับ แล้วเราจะเลือกอะไรดี กูเลือกทุกอย่างเลย ผมว่าคุณยายอาจจะต้องล้างจานหรือว่าล้มละลายนะครับ เพราะว่าหมดเงินไปกับของพวกนี้เว้ย นี่ เอาหมดเลย เอาหมดเลย ถุงขนมก็เอาด้วย เราเหมาหมดนะครับ คุณยายจะต้องจ่ายหมดนี่ นี่ขนมเหรอ เอาหมดเลย โซดาก็เอาด้วย ถั่ว เอาทุกอย่าง เอากาแฟ เฮ้ย พวกแก อะไรวะเนี่ย รูดอฟหอ แกเป็นใครน่ะ มันเป็นกวางเรนเดียร์เหรอ แกเป็นใคร ใช่ แกเป็นใคร ฉันคือรูดอฟ ฉันเป็นกวางเรนเดียร์ของซานต้า ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกแก ตอนนี้มีหมีโพล่าที่มีชื่อว่าโปโล ได้ยึดซานต้าเวิร์กช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดพวกเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็คริสต์มาสจะต้องเจ๊งอย่างแน่นอน โอ้ไม่ นี่มันแย่มากเลยนะ เดี๋ยวพวกเราจะช่วย save คริสต์มาสเอง กูไม่ช่วยได้ไหม กูอยากนอนหลับอยู่บ้าน Come on ก็เดือดไม่อยากช่วยไม่เอาไม่ช่วยไม่เอาไม่เอาอยากกลับบ้านนอน <laughs> ทำไมทำไม นี่เห็นไหมแม้แต่มะปาง 2011 ยังไม่อยากช่วยเลยคาเนล่าก็ไม่ช่วยโคตรสุดเซ็งไงสุดเซ็ง ไป save คริสต์มาสกันเถอะเออ save กูดีกว่า save me please โอ้โห ดูการเดินสุดเท่ของรูดอฟนะครับ โคตรเพลีย <laughs> นี่มีปลากลัว นั่นมันดูอันตรายมากเลยนะ ฉันรู้แต่ว่ามันเป็นแค่ทางเดียวที่จะผ่านไปได้ ไม่เอาจะอยู่บ้านไม่เอาไม่เอาซ่อ โอ้ซ่า หล่อเท่จริงน้ำแข็งมันมีแบบผุโผล่เว้ย แล้วทำไมไม่มีใครปากลัวเลยดูดิได้แต่นั่งมองฉันอยู่เฉยๆ What do you mean เฮ้ย ปากลัวมา โอเคไม่เป็นไรผมผ่านละ เนี่ยมีแค่ผมผ่านคนเดียวก็เกินพอใช่ไหมเอาละถึงแล้วนะ Santa Workshop ว้าว ดูสวยจังเลย สวยสุดๆเปิดวัด น่าเศร้านะที่บางคนไม่ได้คิดอย่างนั้น แล้วก็มีเสียงเพลงสุดเร้าใจประมาณ3วิคุณผู้ชม เอาละเราไปเคาะประตูดีกว่า ไป PVP กับโปโลนะครับ ใครแกบังอาจมารบกวนฉัน เอาแล้วเว้ยโปโลแม่งนั่งตรงนั้นแหละ เจ้าหมีโปโลแก เจ้าเรนเดียร์ฉันคิดว่าฉันเคลียร์แกแล้วไม่ใช่เหรอ มันจะต้องไม่มีคริสต์มาส ฉันจะเก็บของขวัญทุกชิ้นเป็นของฉันเอง และแกโดนไล่ออก <laughs> ไม่เว้ยพวกเราจะไม่ปล่อยให้แกนั้นทำลายคริสต์มาสไปอย่างแน่นอนอะไรนะนี่แกจะหยุดฉันอย่างนั้นเหรอ ไปเลย PVP กัน ว้าว guys ดูนี่ โอ้ โห มะปางคงแบบใกล้ตายดูสภาพนั่นแหละคนที่ AFK สุดยอดเลยครับทีมเรามีคน AFK ครับผมเราปล่อยให้เขาตาย <laughs> แล้วเราจะโจมตีเขาตอนไหนอะว้าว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 นี่อะไรเนี่ย โอ้ my god ให้เรากระโดดขึ้นคุณผู้ชมดู2ตัวนั้นคาเนล่าแล้วก็เรนเดียนั่งมองกูเฉยๆอีกแล้วดูแล้วสุดท้าย2คนนั้นเขาตายคุณผู้ชมโปโลแกนะแกโจมตีได้ไหมเนี่ยทำไมมันโจมตีไม่ได้ โอเคเนี่ยโจมตีได้ <laughs> เอาโจมตีไม่ได้ ไอโปโลมันจะเปิดโอกาสให้ผมโจมตีตอนไหนวะ นี่ไงมึนแล้วมาช่วยกันตีแล้วเรียบร้อย ไม่มีทางที่แกจะช่วยคริสต์มาสได้ไง โมโหแล้วโมโหแล้ว ถือว่าการโจมตีของเขานั้นกระจอกมากนะครับคุณผู้ชม <laughs> มีคนตายอ่ะ ดูอยู่ใต้ตีนโปโลเลยโอ้ เรียบร้อย Don't care still don't care don't care ว้าวนี่โจมตีได้แล้วเนี่ย นี่ตะกี้มันร้องเดี๋ยวอู้ นี่ปีใหม่นี้จะไม่มีใครได้ของขวัญนะ Oh God ขอโทษครับ เอาจริงสำหรับผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ easy นะครับผมโดน damage ไปแค่1 damage นี่ไงมันมึนละตายตาย อ่ะแล้วไงต่อ อ้าว ทำไมพวกแกถึงหยาบคายจังเลยแม่จ๋าโอ้โห ทำลายตรงนั้นเลย โคตรกากอะ มันโคตรกากอะ ในที่สุด พวกเราก็กลับมาที่เวิร์กช็อปกันได้นะ โว้โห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  ซานต้า คุณกลับมาแล้วโอ้โห มันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะถ้าเกิดไม่มีแกแล้วก็เพื่อนๆของแกเอาละได้เวลาไปทำงานแล้วคริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว แล้วซานต้านะครับก็เปลี่ยนที่นี่กลายเป็นโรงงานเถื่อนนะคุณผู้ชมใช้แรงงานทุกคนนะครับด้วยค่าแรงขั้นต่ำดูสิครับคุณผู้ชม very sad <laughs> นี่ไงทุกคนช่วยกันทำงานนะผมกำลังห่อของขวัญนะครับผมไม่รู้ว่าต่างประเทศคือเขามีแบบนี้ของจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพียงแค่ตำนานเอาละได้เวลากลับบ้านแล้วคุณผู้ชมครับคุณยายจะต้องเป็นห่วงอย่างแน่นอน Yes unlock Rudolph ฉันได้ Rudolph มาแล้ว ปอนโชคิงนะครับ อวยพร Merry Christmas กับพวกเรา Merry Christmas ครับปอนโชคิง โอ้ฉันเป็นห่วงแย่เลยนะ แต่ฉันดีใจมากเลย ที่ได้เจอแกตอนนี้ผมเรานะครับได้ของขวัญจากซานต้าเยอะมากๆซานต้าจะต้องชอบอย่างแน่นอนเลยหมายถึงชอบเรานะ ใช่แล้วไหนขอดูของขวัญหน่อย ซานต้าหลอกกูกูเปิดของขวัญไม่ได้จบไปแล้วสำหรับอีกหนึ่ง ending นะครับใน Pet Story สนุกไหมก็สนุกดีแต่ผมว่าเนื้อเรื่องมันสั้นไปหน่อยนะครับแล้วก็ ผมว่าเนื้อเรื่องหลักมันมีอะไรให้เราทำเยอะกว่านี้นะครับรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นเกมแนว camping ที่สนุกอยู่ดีเนาะสำหรับผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองเล่นนะครับผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันนี่ดูวินของผมด้วย1ถ้วน <laughs> กูอยากตาย